ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รับมอบเครื่องดื่มจากบริษัทดัชมิลล์ประกอบด้วยกาแฟ 3 in 1 จำนวน 2 ลัง กาแฟพร้อมดื่ม 20 ลัง ชาเขียวเนเจอร์ 20 ลัง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานดูแลอำนวยความสะดวกการจราจร และความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประจำปี 2568 โดยมีว่าที่ร้อยตรีมนสง่าลีลาสง่างาม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดอุบลราชธานี นายมนูญ ยาวะโนภาส หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการ ร่วมรับมอบจากบริษัทดัชมิลล์ ที่ศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อาจารย์ดร.ไวยกุลครองยุทธ รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและกีฬา ร่วมชมและให้กำลังใจคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ในการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี 2567 โดยจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 ธันวาคม ณ สนามกีฬาศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย ขอเชิญชวนชาวอำเภอกุดข้าวปุ้น ร่วมสืบสานประเพณีสักการะศาลหลักเมือง และบุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 ธันวาคม 2567 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอกุดข้าวปุ้น ท่านจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิ บวงสรวงศาลหลักเมืองกุดข้าวปุ้น ขบวนแห่ขันหมากเบง และขบวนนางรำสี่มุมเมือง 5 ตำบล 6 ท้องถิ่น ฟ้อนรำบวงสรวง นางรำ 1,154 คน กิจกรรมกุ้มข้าวใหญ่ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีสู่ขวัญข้าว กิจกรรมกินข้าวพาแลง และรำวงย้อนยุค การแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าเกษตรจาก 5 ตำบล มูลนิธิสื่อสร้างสุขกินสบายใจร่วมกับเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีทางการเกษตร ไทยแพน และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เก็บตัวอย่างผักผลไม้ 15 รายการ เพื่อสุ่มตรวจหาสารเคมีตกค้าง การดำเนินงานดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อร่วมกันพัฒนากลไกเฝ้าระวังสารตกค้างในอาหาร และแจ้งเตือนเร่งด่วนในระดับชุมชน จังหวัด และประเทศ ควบคู่ไปกับการพัฒนาความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรมวิชาการ เครือข่ายสมัชชาสุขภาพระดับจังหวัด คณะกรรมการเขตสุขภาพภาคประชาชน ทั้งนี้ในช่วงต้นเดือนธันวาคม 2567 ไทยแพน และภาคีเครือข่าย จะได้ดำเนินการเก็บตัวอย่างผักผลไม้ในตลาดค้าส่ง หรือตลาดสดในพื้นที่ 14 จังหวัดทั่วประเทศ รวมถึงจังหวัดอุบลราชธานี พรรคประชาชนทุ่มสภากำลังขึ้นปราศัยหาเสียงนายกอบจ.อุบลศุกร์ที่ 13 นี้ เท้งสิริกัญญาธนาธร พันนิกา เวทีปราศัยใหญ่การเลือกตั้งนายกอบจ.อุบลราชธานี จากพรรคประชาชนในวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานขวัญเมืองศาลากลางอุบลราชธานีหลังเก่า ชวนมาผ่อนคลายรับลมหนาวในช่วงปลายปีกับกิจกรรมดนตรีสร้างสุข ณ ลานสุขใจข้างหอประชุมวารินชำราบ ทุกเย็นวันศุกร์ของเดือนธันวาคม 2567 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนสวดมนต์ข้ามปี มหาพุทธาภิเษกตลอดเดือน สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมบุญบารมีเริ่มต้นสิ่งดีๆ ต้อนรับปีใหม่ 2568 ณ พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในวันอังคารที่ 31 ธันวาคม 2567 เริ่มลงทะเบียนในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป รวบปลื้มฝัง 2 ยืนรอขายยาข้างถนน พร้อมของกลางยาบ้า 175 เม็ด นายสะอาดวงรักนายอำเภอเดชอุดมสั่งการให้นายรายเยสราย ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคงอำเภอเดชอุดม สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอเดชอุดมที่ 5 ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีรับแจ้งจากสายลับว่ามีการมั่วสุมยาเสพติดและซื้อขายยาบ้าในพื้นที่ในเขตตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเดชอุดมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าว ผลการปฏิบัติควบคุมตัวจับกุมผู้ต้องหาได้ 1 ราย ส่งตัวเข้าสู่กระบวนการสมัครใจบำบัด 3 รายของกลาง ผู้ต้องหาจำนวน 1 รายยาบ้า 175 เม็ด เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบและจัดทำบันทึกจับกุมนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กองกำลังสุรนารีโดยที่บัญชาการกองกำลังสุรนารีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าจะมีการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายบริเวณริมแม่น้ำโขงในพื้นที่อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานีจึงจัดกำลังพลจากกองร้อยทหารพรานที่ 2305 ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจึงทำการเข้าตรวจสอบ พบว่าเป็นราษฎรชาวลาว 3 คน ไม่มีเอกสารสำหรับผ่านแดนจากหน่วยงานใด หน่วยจึงควบคุมตัวผู้กระทำความผิดส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้อำนวยการสถานศึกษาหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยครูผู้ฝึกสอนนักกีฬาเข้าสักการะพร้อมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทางเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นสมาร์ทเกมณจังหวัดขอนแก่น